ครับนักเรียนครับ ต่อไปเป็นหัวข้อเวกเตอร์นะครับ เวกเตอร์คือสิ่งที่มีทั้งปริมาณนะครับ และทิศทาง เวกเตอร์ที่เท่ากันนะครับ คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากัน และทิศทางต้องเป็นทิศทางเดียวกันด้วยนะครับ ต่อไปนิเสธของเวกเตอร์นะครับ เขียนแทนลบ u นะครับ ถ้า u คือเวกเตอร์ที่พุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ ลบ u ก็จะพุ่งลงมาแบบนี้เหมือนกัน และขนาดจะเท่ากันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการรวมเวกเตอร์ รวมได้สองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งคือหางต่อหัวนะครับ หางต่อหัวหมายความว่าถ้าคุณมีเวกเตอร์ A แบบนี้นะครับ พุ่งมา และเป็นเวกเตอร์ B นะครับ แบบนี้ อันนี้คือเวกเตอร์ผลลัพธ์นะครับ จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายนะครับ แบบนี้ เราจะเรียกเส้นสีชมพูนี้ว่าเวกเตอร์ A บวก B นะครับ ต่อไปเป็นอันที่สองนะครับคือการรวมแบบหางต่อหางนะครับ การรวมแบบหางต่อหาง เช่น ถ้าคุณมีเวกเตอร์ u ขึ้นไปทางนี้นะครับ และเวกเตอร์ v มาทางนี้นะครับ แบบนี้ เวกเตอร์ผลลัพธ์นะครับ คือเวกเตอร์นี้ ถ้าหัวมาชนกับ v นะครับ แบบนี้ก็จะกลายเป็น v ลบ u นะครับ แต่กลับกันนะครับ ถ้าคุณมีเวกเตอร์ u แบบนี้ และเวกเตอร์ v แบบนี้นะครับ ถ้าหัวขึ้นไปชนด้านนี้นะครับ หัวจะไปชนด้าน u แบบนี้เรียกว่าเวกเตอร์ผลลัพธ์คือ u ลบ v นะครับ ต่อมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะครับ โจทย์กำหนดให้ เอ บี นะครับ มีขนาด u นะครับ เพราะนั้นไล่จาก A ไปหา B boy นะครับ คุณก็ชี้ขึ้นมา แบบนี้ ให้ก้อนนี้เป็น u นะครับ ต่อไปจาก A นะครับ วิ่งขึ้นไปหา C แบบนี้นะครับ ใส่ลูกศรไว้ที่ C ให้เป็น V นะครับ ข้อแรกเลย โจทย์ถามว่า เอ ดี คือใครนะครับ สังเกตว่า เอ ดี มีทิศทางเดียวกับ เอ ซี นะครับ เอ ซี คือตรงนี้นะครับ ทิศทางเดียวกันก็สามารถใช้เวกเตอร์ v มาช่วยได้นะครับ แบบนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งในสี่ นะครับ ของ v นะครับ เนื่องจากว่าเราแบ่งของเป็น สี่ ส่วนนะครับ หนึ่ง ส่วนกับ สาม ส่วน เอ ดี ได้เป็น หนึ่ง ส่วนนะครับ จาก สี่ ส่วน ต่อไปข้อสองนะครับ เอ เอฟ เอ เอฟ นะครับ เนื่องจาก เอ เอฟ ทิศทางก็เดียว ทิศทางเดียวกับ เอ บี นะครับ แบบนี้จะเรียกว่า เอ เอฟ ได้ไป สอง ส่วนนะครับ จากทั้งหมด สี่ ส่วนของ U นะครับ ก็เลยตอบ หนึ่ง ส่วน สอง U ต่อไป บี เอฟ นะครับ บี เอฟ สังเกตว่าทิศทางกลับมาด้านนี้นะครับ จาก B boy กลับมาด้านนี้ก็เป็นทิศตรงข้ามเดียวกับตรงข้ามกับ U นะครับ ก็จะกลายเป็นลบแน่ๆ บี เอฟ ได้ไป สอง ส่วนนะครับ จาก สี่ ส่วนของ U คนนี้ก็เลยตอบลบ หนึ่ง ส่วน สอง U นะครับ ต่อไป บี ซี นะครับ บี ซี คือเส้นนี้นะครับ บี ซี คือเส้นนี้ เนื่องจากว่าเส้นนี้นะครับ ถ้าครูวาดขึ้นมา จาก B มา C นะครับ เป็นการรวมกันแบบ หางต่อหางนะครับ หัวไปชนกับเวกเตอร์ที่ชื่อว่าเวกเตอร์ v นะครับ แบบนี้จะเรียกว่า v ลบ u นะครับ ต่อไปข้อที่ห้า เอ อี นะครับ เราจะเห็นว่าจาก A วิ่งมาหาจุด E นะครับ แบบนี้ เราจะสร้างโครงสร้างขึ้นมานะครับ คุณจะสร้างว่า A B นะครับ บวกด้วย บี อี แบบนี้ก็จะกลายเป็นเวกเตอร์ที่ชื่อว่า เอ อี นะครับ สังเกตนะครับ ครูเอาตัวนี้เชื่อมกับตัวนี้นะครับ มันก็จะยุบกันทิ้งได้นะครับ ยุบเป็น เอ อี เอ บี นะครับ โจทย์ให้มาแล้วก็คือเวกเตอร์ u นะครับ บวกกับ บี อี นะครับ เนื่องจาก บี อี นั้นทิศทางเดียวกับ บี ซี นะครับ เมื่อกี้นี้ บี ซี เราได้แล้วนะครับ คือ v ลบ u เพราะฉะนั้นมันได้เป็นหนึ่งส่วนนะครับ จากสามส่วนของ v ลบ u นะครับ แบบนี้ก็กระจายเข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็น u บวกหนึ่งส่วนสาม v นะครับ ลบหนึ่งส่วนสาม u เพราะนั้นที่ตัว u นะครับ จากข้อนอฝั่งนี้เป็นสามกับสามนะครับ งั้นข้อนี้ก็เลยตอบ สาม u ลบหนึ่ง u นะครับ ก็จะกลายเป็น สอง u ส่วนสามนะครับ บวกกับหนึ่งส่วนสาม v นะครับ ต่อไปข้อที่หก ข้อที่หก โจทย์ถาม ดี เอฟ นะครับ โจทย์ถาม D มา F แล้วก็ดูนะครับ ดี เอฟ เกิดจาก เอา D นะครับ ไปหา A บวกกับ A ไปหา F นะครับ เหมือนเดิมนะครับ คุณพยายามสร้างให้มันมีตัวเชื่อมหากันนะครับ แล้วจะยุบได้แบบนี้ ก็จะยุบกันกลายเป็น A D D F นะครับ เราไปหา ดี เอ กันนะครับ เนื่องจาก ดี เอ เกี่ยวข้องกับเส้นของ V นะครับ แต่ทิศทางกลับด้านกันนะครับ ก็จะกลายเป็นลบ ได้ไปหนึ่งส่วนนะครับ จากสี่ส่วนของ V นะครับ บวกกับ เอ เอฟ นะครับ เอ เอฟ เมื่อกี้นี้เราหามาแล้วนะครับ คือตรงนี้ ก็คือหนึ่งส่วนสอง U นะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สอง โจทย์ให้ โอ เอ นะครับ คือเส้นนี้ ให้ทิศทางมาด้วยนะครับ เป็น U และ โอ บี นะครับ ให้ตรงนี้มาเป็น V นะครับ และแบ่ง เอ ซี ต่อ ซี บี นะครับ คือ ห้า ต่อ สอง โจทย์ข้อแรกถาม เอ บี นะครับ แบบนี้ เราจะสร้าง เอ บี ขึ้นมานะครับ จาก A ไป B เราจะเห็นว่าเป็นการรวมกันแบบหางต่อหางนะครับ และหัวตรงนี้ไปชนกับเวกเตอร์ V นะครับ เพราะฉะนั้น เอ บี ก็เลยตอบ V ลบ U นะครับ ต่อไปโจทย์ถาม บี ซี นะครับ บี ซี เกี่ยวข้องกับเส้นของ เอ บี นะครับ แต่ทิศทางตรงกันข้าม ก็เป็นลบนะครับ บี ซี ได้ไปสองส่วนจากทั้งหมด ห้าบวกสอง ก็เป็นเจ็ดส่วนนะครับ ของ V ลบ U นะครับ หรือกระจายเข้าไปก็จะกลายเป็นลบสองส่วนเจ็ด V นะครับ แล้วก็กระจายลบจะลบได้บวกสองส่วนเจ็ด U นะครับ ต่อไป โอ ซี นะครับ โอ ซี ครูจะสร้างขึ้นมานะครับว่า โอ ซี เกิดจากเราจะเอา O วิ่งไปหา A นะครับ บวกกับ A วิ่งไปหา C นะครับ สังเกตว่าถ้าตรงนี้เหมือนกันนะครับ จะยุบได้เลยกลายเป็น โอ ซี เลยนะครับ คราวนี้ โอ เอ นะครับ โจทย์ให้มาแล้วก็คือเส้นนี้นะครับ โอ เอ ก็คือ U นะครับ บวกกับ เอ ซี นะครับ เอ ซี เป็นทิศทางเดียวกับเส้นที่ชื่อว่า เอ บี นะครับ แบบนี้แต่ได้ไปห้าส่วนนะครับ จากเจ็ดส่วนของ เอ บี นะครับ เอ บี คือ V ลบ U นะครับ แบบนี้กระจายเข้าไป ก็จะกลายเป็น U นะครับ บวกด้วยห้าส่วนเจ็ด V นะครับ และลบด้วยห้าส่วนเจ็ด U แบบนี้นะครับ กลุ่มของ U สามารถบวกกับ U ได้นะครับ ก็จะไปหาคอรนอจะคูณด้วยเจ็ดกับเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ เจ็ด ยู ลบ ห้า ยู เป็นสองส่วนเจ็ด ยู นะครับ บวกกับห้าส่วนเจ็ด วี นะครับ เพิ่มเติมนะครับ แบบนี้มีสูตรลัดนะครับ สูตรลัดในการหาเส้นตรงที่พุ่งแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีเส้นนี้พุ่งออกมา และเส้นนี้พุ่งออกมานะครับ และเส้นนี้พุ่งออกมานะครับ แบบนี้เป็นสามเส้นที่พุ่งออกมา และมีเส้นเชื่อมแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็น U ตรงนี้เป็น V นะครับ ตรงนี้เป็นห้า ตรงนี้เป็นสอง ถ้าอันนี้เป็นเส้น W นะครับ W จะเท่ากับ เราจะเอาเวกเตอร์ V นะครับ คูณไขว้ไปคูณฝั่งนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น ห้า V นะครับ บวกกับเวกเตอร์ U นะครับ ที่อยู่ฝั่งซ้าย เวียงข้ามไปคูณฝั่งนี้นะครับ ก็เป็น สอง ยู หารด้วยทั้งหมดบวกกันนะครับ เอา ห้า มาบวก สอง ก็จะกลายเป็น เจ็ด นะครับ แบบนี้ก็สามารถตอบได้ว่าคือ ห้า ส่วน เจ็ด วี บวกกับ สอง ส่วน เจ็ด ยู นะครับ ตอนนี้สังเกตเห็นว่าคำตอบที่ได้นะครับ ทั้งสองตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ เป็นคำตอบเดียวกันนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่สามนะครับ ตัวอย่างที่สามโจทย์ให้ เอ บี มานะครับ จากจุด A มายังจุด B นะครับ เป็นเวกเตอร์ชื่อว่า U เขียนหัวไว้นะครับ นี่คือ U ต่อไปจากจุด A นะครับ วิ่งมาหา C cat แบบนี้ก็จะเรียกว่าเวกเตอร์ V นะครับ ข้อหนึ่งเลย โจทย์ถามว่า เอ อี นะครับ เนื่องจากว่า เอ อี ก็อยู่บนทิศทางเดียวกับ เอ บี นะครับ แบบนี้เราก็จะเรียกว่า เอ อี ได้ไปสองส่วนนะครับ จากทั้งหมดสองบวกสามก็คือห้าส่วนนะครับ ของ U ต่อไปข้อที่สองนะครับ โจทย์ถาม บี อี นะครับ เนื่องจาก บี อี ทิศทางตรงข้ามนะครับ และเกี่ยวข้องกับเวกเตอร์ U แบบนี้ก็จะกลายเป็นติดลบนะครับ ได้ไปสามส่วนจากห้าส่วนนะครับ ของ U ต่อไป B boy C cat นะครับ ถ้าคุณมีเส้นนี้แล้วลากวิ่งไปหาเส้นนี้นะครับ แบบนี้ก็จะเห็นว่าหัวมันชนกับด้านของด้านนี้นะครับ ก็จะไปยึดด้านของ V เป็นหลัก แบบนี้เป็นการรวมกันแบบหางต่อหางนะครับ ผลลัพธ์คือเวกเตอร์ V ลบ U นะครับ และสุดท้ายโจทย์ถาม อี เอฟ นะครับ แบบนี้ อี เอฟ ก็จะเกี่ยวข้องกับเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ แล้ว อี เอฟ คือเส้นนี้ สังเกตว่านะครับว่า อี เอฟ เกิดจากการรวมกันนะครับ ของ แบบนี้นะครับวาดรูปขึ้นมา ตรงนี้คือ A นะครับ ตรงนี้คือ E และตรงนี้คือ F นะครับ เราก็ดูนะครับ เวกเตอร์ เอ เอฟ คือ ห้า ส่วนเก้า V นะครับ และเวกเตอร์ เอ อี นะครับ คือ สอง ส่วนห้า U นะครับ แบบนี้เส้นนี้เป็นเวกเตอร์ผลลัพธ์นะครับ เป็นการรวมกันแบบหางต่อหางเหมือนกัน ไปชนด้านนี้นะครับ แบบนี้ก็เลยตอบ ห้า ส่วนเก้า V นะครับ ลบกับ สอง ส่วนห้า U นะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ